คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะครับผมใน map ของ All Star Tower Defense ในอัปเดตนี้นะฮะเราจะมาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับเราเริ่มต้นด้วยตัวนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นตัวแรกนะครับนี่ตัวนี้ตัวแรกนะครับอิทาจินะครับผมรู้ว่าชื่อในเกมมันชื่อว่าคราวนะโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาพูดเรื่องโค้ดก่อนนะครับโค้ดที่เขาให้มานะครับมันจะให้เป็นตัว EXP นะครับผมแล้วก็โกเพชรนะครับผมอย่างละ250นะครับก็โค้ดก็นี่เลยตามนี้สำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์โค้ดนะครับใต้คลิปจะมีนะครับผมแล้วก็ตรงคอมเมนต์ผมจะ pin ไว้ให้นะครับปักหมุดไว้ให้ว่าโค้ดตัวนี้นะครับผมสามารถใส่ในเกมได้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวก่อนเลยนะครับในอัปเดตนี้มีตัวให้รีวิวหลายตัวมากๆก็เหมือนเช่นเคยแหละนะเหมือนเช่นเคยนะครับก็จะมีอะไรบ้างหรอก็จะมี ตัวอิทาจิใช่ไหมตัวนี้ก่อนตัวนี้นะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัว6ดาวนะครับมันจะมี2ตัวจะเป็นคิริโตะกับ Giorno Giovanna นะครับนี่ตัวนี้ Giorno Giovanna แล้วก็คิริโตะคุงซึ่งคิริโตะคุงเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีให้สุ่มนะเรื่อยๆในวันนี้เลยสำหรับใครที่รอก็เตรียมรอเลยนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ก็ค่อนข้าง ง่ายนะครับแต่ว่าจริงๆคือแม่งลงลำบากมากแต่ง่ายนะครับก็ใช้ค่าคอร์สอยู่ที่ 2,200 เลยนะ damage 1,700 นะครับอันนี้ต้องมาดูกันว่ามันโหดขนาดไหนนะเดี๋ยวรอดูกันผมจะไปฟาร์มมาก่อนโอเคก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับตอนแรกจะเป็นรีวิวอิทาจินี่แหละนี่นะครับผมแต่ว่ารอหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คลิปเนี้ยนะฮะผมต้องรีวิวตัว6ดาวก่อนนะครับผมตัว6ดาวตัว6ดาวผมจะรีวิวตัว Giorno Giovanna ก่อนแล้วกันนะซึ่งมันเป็น banner ของเกมนะโอเคเราจะทำการอัปเกรดเลยนะครับใช้วัตถุดิบ2ตัวนะครับแล้วก็วัตถุดิบไอแต่ละตัวเนี่ย1 2 3 4เนี่ยก็อย่างละ3นะครับผมเราอัปเกรดไปเลยอันนี้เราอัปเกรดตัวถูกใช่ไหมโอเคเราอัปเกรดตัว80นะครับมันก็จะได้มาเป็นโอ้ โคตรเท่นะครับรีเควียมนะครับตัวนี้มาผมก็ไม่รู้อะไรมากนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันรอดูกันเอ้ยนี่มันขยายได้หรือยังเนี่ย ขยายได้ปะโอ้มันขยายไม่ได้เมื่อไหร่จะขยายได้สักทีโอเคนี่ครับ Giorno Giovanna นะครับเอา6ดาวนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเอาโกคูออกละกันนะครับ damage base อยู่ที่724นะครับ724ส่วนระยะอยู่ที่40นะครับ5วิโจมตี1ทีเป็นตัวยืนพื้นนะครับโอเคเราก็จะไปรีวิวกันเลยนี่โอ้โห โหเช็ดแค่โคตรเท่อันนี้เท่จริงครับทุกคนคือผมเนี่ยไม่เคยดูโจโจ้ใช่ไหมฉะนั้นถ้าเกิดผมให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็คนนี้นะเป็นพระเอกนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าพระเอกจะแรงขนาดไหนนะครับไม่น่าเชื่อว่า6ดาวตัวนี้จะมาเร็วกว่าที่คิดนะคือแม่งเรามาเร็วมากครับก็เดี๋ยวรอดูกันนี่เลยมี stand ด้วยผมวางไปน่าจะ stand น่าจะออกเลยนะ เรามาดู damage ที่โจรูโน่80นะครับผมโจรูโน่80ที่จะทำนั้นเป็นอย่างไร มาดูกันนะจ๊ะโอเคเลยจ้ะตอนนี้เรามาเริ่มวางกันก่อนเลยก็เดี๋ยวผมขอเปิดเอฟเฟกนะครับเปิดเสียงดังๆเลยนี่เอฟเฟกเอาเล่นเป็น normal นะครับ normal ที่ผมเล่น infinite เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันค่อนข้างใช้เงินเยอะนะมันค่อนข้างใช้เงินเยอะเอาตัวนี้วางก่อนนะครับผมจะเอาตัวนี้ฟาร์มตังก่อนนะเคลียร์ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ Giorno Giovanna นะครับผมนี่ดูเลยนี่โอ้โห ดูสิมี stand มาอย่างงี้ด้วยเดี๋ยวผมต้องหาเวลาไปดูนะครับหาเวลาไปดูนะฮะแต่ดูภาคใหม่ๆแล้วกันภาคเก่าๆที่ไม่มี stand ก็คงไม่ดูนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต time skip นะครับจนเงินพอที่จะวางโจรูโน่ได้นะ เอ๊ะทำไมผมอยู่ดีผมมีไฟมีพลุยิงขึ้นมาวะ เอ๊ะทำไมเพราะผม AFK เหรอหรืออะไรไม่รู้โอเคผมจะขายตัวนี้ทิ้งนะครับเราจะวางโจรูโน่นี่ตรงนี้เลย วางตรงนี้เลยเนื่องจากมันครอบ โจรูโน่เอาหน่อยดิโอ้โหดูครับไอ้เคโคตรเท่มี2ตัวยืนนะครับ stand ปกติยืนข้างหน้ายืนข้างหลังอันนี้ผมไม่รู้น่าจะยืนข้างหน้ามั้งแต่ตัวนี้ไม่เปลี่ยนเลยเนาะน่าจะเป็นตัวเหมือนเดิมเลยแต่ว่าภาพเหมือนจะ HD ขึ้นป่ะ เฮ้ยเอาแล้ววะเอาแล้ววะ เฮ้ยเอาวะดูที่ดูวงตีดิอ๋อเป็นโจมตีเดี่ยวนะครับแต่ใช้ stand ตี นี่ปล่อยเลเซอร์เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องขออนุญาตอัปเกรดก่อนละกันถ้าเกิดผมอัปเกรดหรอผมต้องอัปเกรดตัวไหนวะเอาตัวนี้นี่หว่าโอเคผมต้องอัปเกรด500นะครับเดี๋ยวผมจะอัพไปเลยนะครับ damage จะเพิ่มไป 1,432 นะครับโหอัพกี่ขั้นเนี่ยอัพ6ขั้นนะโอ้ตอนนี้ damage อยู่ที่ 2,156 นะครับผม5วิโจมตี1ทีแต่ระยะกว้างอยู่นะเนี่ยอุ้ยระยะเอาเรื่อง เนี่ยคุมเลยครับนี่คุมเลย อันนี้ถือว่าดีนะคุมขนาดนี้5วิโจมตี1ทีเร็วเร็วเร็วแต่มันจะเริ่มช้าแล้วนะครับ นี่ทุกคนแต่มันจะเริ่มช้าแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะดูสิครับทุกคนเพราะว่า damage มันจะเพิ่ม 2,400 เอ้ยทำไมมันเร็วจังโอ้โหเร็วเกินโอเคช่างมันครับมันไม่น่าชนแตกหรอกเพราะว่ายังไงมันก็ต้องไปวิ่งช้าตรงนู้นโอเคเดี๋ยวผมขออัปเกรดเลยนะครับผมเพิ่ม damage 2,400 นะครับเปลี่ยนชื่อนะครับผมเป็นเกรด เอาง่ายคือมันจะรัวขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เวลาโจมตีนานขึ้นเป็นแบบใหม่ใช่ไหมเฮ้ยโอ้เป็นแบบใหม่โห โห ชิเค มุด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 เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับวางตรงนี้กันไว้ มุดมุดมุดโอ้รัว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  damage 4,500นะครับโจมตีเป็น AOE เหมือนฟรีเซอร์ตรงนี้นะเขาเรียกว่าCircle AOE นะครับ วง AOE นะมันก็จะประมาณนี้แหละอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 1,000 นะก็เดี๋ยวอัพเลยระยะไม่เพิ่มนะแต่ระยะ AOE ไม่รู้จะเพิ่มป่ะดูก่อน เพิ่มนิดนึง เพิ่มนิดนึงเพิ่มนิดนึงโอ้แม่งอัพถูกมากทุกคนตอนนี้แค่ 3,000 เองนะ 3,000 damage 7,800 ครับ โอ้เอาเรื่องเฮ้ยดีดีถือว่าดีอยู่มูดามูดามูดา มูดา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 แต่รู้สึกเหมือนตีหนึ่งตัวเดียวตัวเดียวไงก็ไม่รู้ <laughs> ความรู้สึกเหมือนตีตัวเดียวยังไงก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวอัพเลยแล้วกันนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 1,000 นะครับ4ขั้นนะก็ damage เพิ่มมาอีก 4,100 นะครับ117 อัพขั้นต่อไปเดี๋ยวทำไมมันเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว AOE กว้างขึ้นหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกว้างเลยว่ะไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รอดูดิรอดูแต่มันกว้างอยู่นะหมายถึงวงตีเนี่ยมันกว้างอยู่แต่นี่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร มูดามูดามูดา โอเคอัพขั้นต่อไปนะครับเป็นขั้นที่4นะใช้เงิน 1,500 นะครับ damage เพิ่มมาอีก 5,700 ทุกคนมันจะบอกมีแค่นี้นะ อย่าบอกว่ามัน มีแค่นี้จริงๆคือไม่มี skill หรอแต่ damage คือแบบเยอะมากครับโอ้ผมรู้สึกกลางๆเลยอะสำหรับตัวเนี้ยแต่ damage over มากครับ enemy เยอะไปก็ไม่สามารถ skip ได้นะครับเพิ่งอัปเดตมาใหม่ใช้เงิน 3,500 เงิน 3,500 เงิน 3,500 ขออภัยด้วยนะครับถ้าผมพูดไม่ค่อยชัดนะเนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นร้อนในนะตรงลิ้นมันก็เลยแบบ แต่ก็ยังคงพูดนะพูด โอเคอัพเลยยังเอายังเนี่ยมันต้อง 3,000 กว่า ไม่เป็นไรผมอัพอันนี้ก่อนแล้วกัน อัพได้หรือยังนะ skip ได้ยัง skip ได้แล้วโอเค ระบบใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาคือถ้าเกิด enemy 50 ตัวขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถ skip wave ได้นะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ก่อนนะเคลียร์แบบให้หมดก่อนนะแล้วค่อย skip นะครับไม่งั้นมัน skip ไม่ได้นะครับ auto skip ไม่ทำงานนะอันนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเอา มูดามูดามูดา มูดามูดา โอ้โหเอาเรื่อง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  อันนี้ผมอาจจะไม่วาง buff ให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาตัว buff มานะครับโอเคอัพขั้นสุดท้ายนะครับมีทั้งหมด6ขั้นนะครับอัพขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน 3,500 นะครับแล้วก็ damage จะเพิ่มมาก็คือทั้งหมดประมาณ 20,000 กว่านะ 28,000 ครับมี skill มาด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมันเริ่มดีขึ้นทุกคน เดี๋ยวผมขอใช้ skill นะ เงินที่ใช้ทั้งหมดนะครับแค่ 8,000 นะครับผมตีกลมๆคือ 9,000 ดิ9,100 นะ 9,100 กดนะกด skill นะ โอ้ shit ย้อนกลับ โอ้ shit skill ย้อนกลับเรามาดูกันครับว่า จะ cooldown เสร็จเมื่อไหร่เอ้ยตัวย้อนกลับว่ะ rerun เรา rerun ได้โอเคเอาโจลูโน่มาช่วยวางครับนี่ระบบใหม่ระบบใหม่เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่า skill ใหม่ skill ใหม่ดูซิว่าจะใช้ได้กี่วิครับเมื่อกี้ผมเพิ่งกดไปนะผมเพิ่งกดไปจะได้ใช้อีกทีเท่าไหร่ดูกันดูใหม่ดูใหม่ skip ได้ไหม skip ยังไม่ได้ พลังย้อนเวลา ย้อนเวลาย้อนเวลา ใช้ไม่ได้นะครับยังใช้ไม่ได้ไม่ขึ้นเลยตอนนี้ก็30วิได้แล้ว30-40วิได้แล้วน่าจะ1นาทีนะสำหรับการ cooldown ของ skill นะครับการ cooldown นี่ไงมาแล้วทุกคน skip wave ลุย3 2 1โอ้เวลาเดินย้อนกลับ ประมาณ5วินะสำหรับ effect skill ประมาณ5วิได้โอ้โหโคตรเท่ทุกคนอันนี้เท่จริง เดี๋ยวมันตีตัวแอร์ปะอ๋อไม่ตีตัวแอร์นะครับทุกคนเสียใจใส่เจียด้วยไม่ตีตัวแอร์ ไม่เป็นอะไรผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็แลดูโอเวอร์มากแล้วครับคือ skill มันดีนะมันรู้สึกเหมือนประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่น infinite แล้วเราวางตรงเนี้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยว มึงจะไอ้นี่ไม่ได้โอเคคือสมมติว่าถ้าผมเล่น infinite อย่างเงี้ยผมมาวางตรงนี้แล้วแบบจะเข้าแล้วผมสามารถ reverse ได้นะครับ reverse มาแล้วก็ตีอะไรอย่างงี้แต่ถ้า buff มันซ้อนทับกันได้เนี่ยอาจ จะต้องคิดหนักหน่อยนะว่าเราต้องใช้ยังไงนะครับ ต้องมีช่วงเวลาที่ต้องใช้อะไรอย่างงี้ ก็ว่ากันไปครับว่ากันไปเดี๋ยวผมขอขายทิ้งก่อนแล้วกันนะครับขายตัวพวกนี้เพราะผมจะอัพโจรูโน่อีกหนึ่งที มา 19ผมกดตอน21วินะครับตอนที่ผมอัด เดินถอยกลับดิเดินถอยกลับดิ สมมติว่าผมกดไปแล้วนะ เมื่อกี้ตอน20วินะครับแต่ผมกดอีกรอบหนึ่งได้ไหม อ๋อบางตัวคือ มันจะยังไม่รับ buff นะก็ประมาณสัก10วิได้มั้งถึงจะโดน buff ได้อีกทีหนึ่งนะครับเรามารอดูกันผมกดตอน14นาที20วิ14นาที20วิครับก็อาจจะเป็น15นาที20วิหรือเปล่าที่ผมสามารถใช้ได้เราดูก่อนผมขอดู cooldown ก่อนนะครับขอดู cooldown มัน ไม่ได้นะครับ skip ไม่ได้แต่ถ้าเล่นแบบว่ามีตัว LE ตีข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะ skip ได้นะครับเพราะว่ามีตัวเคลียร์นะโอเคก็รีวิวตัวนี้นะครับผมคิดว่าตัวนี้ก็ดีนะเอาไว้แก้ทางตอนที่พวก unit เนี่ยกำลังเข้าป้อมนะโอเคประมาณ1นาทีพอดีนะครับ นี่ โอ้แบบ ย้อนกลับจริงๆทุกคน reverse อะ reverse ตัวนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวนี้ดีไม่ดียังไงนะส่วนตัวผมคิดว่าดีนะครับสำหรับคนที่ดีไม่ดียังไงลองคอมเมนต์ดูนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวนี้ดีนะฮะฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับคนที่คิดว่าดีนะเป็นการให้คะแนนไปในตัวนะครับว่าตัวนี้คู่ควรต่อการฟาร์มมานะฟาร์มมาใช้นะ อะไรอย่างงี้นะครับโอเคก่อนจบนี้ผมขอฝากกดไลค์หนึ่งทีแล้วผมจะ reverse ให้ทุกคนดูโอเค3 2 1แต่ reverse ตัวที่มัน power ไม่ได้เนาะแต่ปกติคือ reverse ได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็ลองติดตามชมครับโอเคสวัสดีครับ